I sometimes lie awake at night.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือมีดีมาโชว์ครับ พี่น้องครับอยากจะให้รายการนี้อยู่ต่อคืนนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มามากๆ
เพื่อเพื่อกดดันผู้บริหาร
<laughs> ครับเมื่อสักครู่อาจารย์ฟิโรสนะฮะต้องขอขอบคุณนะท่านก็บอกว่าเป็นการ ส่งเสริม religious tools นะฮะก็คือ
ผม ครับ โอ้ทำแล้วครับพี่น้องครับ
ความเชื่อที่เป็นสัจธรรมความ
ครับ
ครับอ่า
จริง
เขียนมาครับผมอยู่จังหวัดเลยจะรับอิสลามอย่างไรครับพี่น้องครับอัลลอฮฺ
นะฮะ อัลลอฮฺอักบัรพี่
อัล
อักบัร
น้องฮะ
ลอฮุอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
คืนนี้พี่น้องจังหวัดเลยที่จะรับอิสลามดูรายการอยู่
ครับ โทรเข้ามาเลยนะครับโทรเข้ามาเลย
โทรเข้ามาเลยครับพวกเรานี่
ครับเบอร์เดี๋ยวให้เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ
ใจเต้นกันเลยนะพี่น้องครับตอนนี้
อัลฮัมดุลิลละอัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องส่ง
ผมอยู่จังหวัดเลยจะรับอิสลามจะทำอย่างไรครับอัลฮัมดุลิลละ
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า พี่น้องเดี๋ยวมาช่วยกันตักบีรดังๆนะ
ครับ
พี่น้องจังหวัดเลยส่ง
โทรเข้ามาเลยครับ
เอส เอ็ม เอส มาว่าผมจะรับอิสลามตอนนี้เลยเนี่ยทำอย่างไรครับ
อัลฮัมดุลิลละ
พี่น้องโทรเข้ามาเลยฮะ ยินดีต้อนรับสู่อ้อมแขนของอันอิสลามอ้อนกอดของอันอิสลาม
ช่วยขึ้นเบอร์เลยนะครับช่วยขึ้นเบอร์ด้วยช่วยขึ้นเบอร์ไปเลย
จากจังหวัดเลยแล้วก็ช่วยกรุณาบันทึก ประวัติศาสตร์นี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องจังหวัดเลย
เบอร์เบอร์โทรเข้ารายการ
เดี๋ยวขึ้นขึ้น
นะ
มีไหม
ขึ้นเบอร์โทรเลย
ฮะศูนย์สองห้าสามศูนย์สามหนึ่งเก้าเก้า นะฮะศูนย์สองห้าสามศูนย์สามหนึ่งเก้าเก้า อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
นี่เหตุการณ์สดๆเลยนะฮะ
อัลลอฮฺ
กด
อัลลอฮฺอักบัร เอานะตอนนี้สายของพี่น้องจังหวัดเลยนะฮะอยู่ในสายแล้วใจซาเชิญทักทายฮะ
อัลฮัมดุลิลละ
ครับครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ อัลฮัมดุลิลละ
แนะ
จังหวัดเลยนะครับ พี่น้องจังหวัดเลยนะครับ
ครับจังครับผมผมพิทักษ์ทองภูครับผม
ครับสวัสดีครับ ท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
อัลฮัมดุลิลละ
ชื่อพิทักษ์ทองภูครับผม
พิทักษ์คองครู
พิทักษ์ทองภูครับ
ครับอาจารย์อาจารย์อบูบักรมีอะไรจะถามคุณพิทักษ์ไหมครับเชิญครับ
ผม ยินดีครับยินดีต้อนรับกับพี่น้องนะครับ
อยู่
พี่ชื่อพี่ ครับผมขอใจ
ร้องไห้ไปแล้วครับอาจารย์อบูบักรอ้าวอาจารย์อิซาครับ
ใจคาลิสขอแล้วกัน
คิดคิดยังไงครับที่จะเข้ารับอิสลามเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ผม ดู ดูดูดูช่องศาสนานี้มานานแล้วครับตั้งแต่เปิดมา
ครับ ครับ
ครับ และ
ก็มีความ มีความศรัทธาครับผม
ครับ
ครับ
อะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้ คุณทองภูสนใจที่จะรับอิสลามฮะ จุดไหนที่มันรู้สึกว่าโดนเลยเนี่ย
ก็
ที่มันเป็นเหตุเป็นผลเนี่ย
หลักการปฏิบัติครับแล้วก็
อัลลอฮฺอักบัร
ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงกันครับซึ่งกันและกันมันก็เลยทำให้ผมมีความศรัทธาขึ้นมาเยอะครับแต่ก่อนก็เพียงแต่ดูเฉย
ครับ
ครับครับ
ๆครับผมทีนี้มาพอมาภาคหลังผมดูก็เกิดความศรัทธาครับผมว่า มีอะไรที่ ที่ที่ที่อิสลามนี่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันมากเลยครับผม
มาชาอัลลอฮ์
ครับมาชาอัลลอฮ์
ดีครับ
ตอนนี้คนข้างๆผมนี่ร้องไห้ไปแล้วนะครับเนื่องจากคุณทองภูเนี่ยทำให้เขา
พิทักษ์พิทักษ์ทอง
คุณพิทักษ์เนี่ยนะคุณพิทักษ์ทองภูเนี่ย
ครับ
ทำให้เขาดีใจปลื้มปิติน้ำตาที่ออกมาตรงนี้
ขอต้อนรับครับขอต้อนรับครับกับพี่น้องของเรานะครับ
นะ ขอต้อนรับนะคุณทองภู
ยินดีครับ
แล้วก็ดู YATEEM TV มานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มเปิดมาดูอยู่แต่ก่อนเป็นเป็นดูของช่องของอาจารย์บรรจงครับแต่ก็
โอ้ครับ
ก็ดูบ้างครับมีมีสี่ช่องที่ดู
ครับ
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 ครับผม
แล้วได้ศึกษาอิสลามที่ไหนบ้างหรือยังครับ
ก็ศึกษาทางสื่อครับผม
ครับครับผม
ทางสื่ออย่างเดียวเลยมี
ครับ
ในละแวกบ้านของเอ่อคุณพิทักษ์ทองภูเนี่ยมีมุสลิมอยู่บ้างไหมครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ก็เขามาเช่าบ้านอยู่ครับผมแต่อยู่ห่างกันประมาณสองช่วงสองช่วงตึกไป
อัลลอฮ์
เชียงเชียงรายนี่อยู่ตรงไหนครับอำเภออะไรครับ
อ่ะเลยเลย
จังหวัดเลย
ผมอยู่จังหวัดเลยครับผม
อ๋อเลย
จังหวัดเลย
ครับ
จังหวัดเลย
อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองครับ
อ๋อ
อำเภอเมืองเอ่อผมเคยทราบว่ามีแฟนๆรายการเราอยู่อำเภอเมืองอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะนำข่าวนี้ไปบอกต่อแล้วก็
อ๋อ
จะให้
ที่นั่นจะติดต่อ
พี่น้องของเราช่วยกันไปดูแล
ครับ
คุณ
ครับครับผม
คุณ คุณพิทักษ์ทองภูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พิทักษ์ ครับ ครับ
ครับผม
จะกลับชะฮาดะห์เลย
นะวันนี้เนี่ยเรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก โทรมาวันนี้เนี่ยถามใจตัวเองหรือยังว่าพร้อมหรือยังที่จะบอกว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียว
ผมก็คิดมาเป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้วก่อน
อัลลอฮฺอักบัร
อัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
ก่อนหน้านั้นอีกครับผม แล้วแต่ว่าคือพยายามคุยกับแฟนแฟนแฟนผมกับลูกๆว่าอย่างนี้อย่างนี้พยายามแสดงให้เขาดูแล้วก็เปิดให้เขาดูเลยครับผม
อ๋อครับ ดีมากเลยครับ
ครับครับ
ครับ
คุณพิทักษ์ครับสิ่งที่กำลังจะพูดเนี่ยหมายถึงว่า
ครับผม
ความเชื่ออื่นใดทั้งหมดที่คุณเคยเชื่อมาในชีวิตนี้เนี่ยนะ
ครับผม
สิ่งที่คุณเคยกราบไหว้ทั้งหลายสิ่งนั้นจะ เป็นสิ่งที่โมฆะทั้งหมดแล้วนะต่อไปนี้ สิ่งเดียวที่คุณจะยึดเหนี่ยวขอได้
ครับผม
อืม
อย่างเดียวก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าเท่านั้นนะครับ
ต่ออัลลอฮ์
ครับผม
ฮะ
คุณมั่นใจแล้วนะฮะ
มั่นใจครับผมมั่นใจ
อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์อัลลอฮ์
คุณรู้จักมุฮัมมัดไหมครับ
พี่น้องครับเข้ามาช่วยกันตักบีรนะครับพี่น้องที่อยู่ใน
รู้ครับผมรู้จักครับผม
มุฮัมมัดเป็นใครครับ
นอกสตูนะครับ
เป็นอ่าศาสดา ศาสนทูตจากอัลเลาะห์ครับผม
โอ้มาชาอัลลอฮ์ครับ
มาชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์
มีมีใครบังคับให้เข้ารับอิสลามไหมครับ
ครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ
ไม่มี
ถาม
พี่น้องเข้า
นะครับ
อีกครั้งหนึ่งมีใครบังคับให้คุณเข้ารับอิสลามไหมครับ
มานะครับน้องๆในสตู
ไม่มีครับไม่มีจากใจครับผมจากแรงศรัทธาจากจากในใจของผมเองครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์มาชาอัลลอฮ์ ครับการกล่าวชะฮาดะห์
ณวันนี้ อัลลอฮ์ได้ บันทึกสิ่งที่คุณกำลังที่จะ เปลี่ยนผมถือว่าการเปลี่ยนในชีวิตของคุณเนี่ยครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนที่มากที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับผม
เพราะมันหมายถึงเรื่องของตายแล้วไปไหนเรื่องของโลกหน้าของคุณด้วยนะฮะ
ครับ
ครับขอดีใจด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากนี้ก็คงจะให้ครูบาอาจารย์ทั้งสอง
ครับ
ขอให้ใจซาแล้วกันครับ
ท่านได้กรุณาทำหน้าที่
ใจซานะผม
ครับ
ผมดีใจครับ
คุณคุณพิทักษ์ครับกล่าวตามผมนะครับ
ครับ พร้อมนะครับคุณพิทักษ์ครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
ครับคือผมผมผมผ่อนเสียงทีวีก่อนนะครับผม
ครับครับ
ครับเบาเสียงทีวีและฟัง
ครับครับครับ
ได้ครับ
เสียงจากเราโทรศัพท์นะฮะ
ครับ พี่น้องทางบ้านครับพี่น้องทางบ้านช่วยกันดีใจนะครับ
มาชาอัลลอฮ์วินาทีประวัติศาสตร์นะฮะพี่น้องครับ
พี่น้องผู้ชมนะครับช่วยกันดีใจกับพี่น้องของเรานะครับจากจังหวัดเลยนะครับรับอิสลาม
ครับ อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
ครับครับ
เอากล่าวตามผมนะครับคุณวิทักษ์พร้อมไหมครับ
ครับผม
อัชฮะดู
ฮัสฮัดู
อัลลา
อัลลอฮ์
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนา
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
ตักบีร
อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮุ
อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮฺอักบัรอัล
อักบัร อัลลอฮุ
อัลลอฮ
ลอฮฺ
ฺอักบัร
อักบัร
อักบัร
ขณะนี้ทีมงานของเรา
ทีนี้
ครับ
มากกว่าสิบคนนะฮะดีใจแล้วก็ถ้าคุณอยู่ตรงนี้พวกเราจะสวมกอดคุณแล้วก็จะกอดคุณให้แน่นเหมือนกับคุณคือพี่น้องที่คือสายเลือดเดียวกับพวกเราเลยนะฮะ
อาภาษา ครับ ครับแล้วแปลเป็นภาษาไทย
เอาทีนี้กล่าวคำปฏิญาณเป็นภาษาไทยตามผมนะครับ
ครับ
ครับผม
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
ไม่มีพระเจ้าใดๆ
ไม่มีพระเจ้าใดๆ
ที่ควรค่าแก่การเคารพภักดี
ที่ควรค่าแก่การเคารพภักดี
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
และข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า
นบีมูฮัมมัด
นบีมูฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของพระองค์
เป็นศาสนทูตของพระองค์
ตักบีร
อัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
อัลลอฮุอักบัร
อัลลอฮฺอักบัร
อัล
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 ลอฮฺ
ลอฮฺอักบัร
ลอฮุอักบัร
อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราดีใจ
ครับอัลลอฮฺอักบัรนะครับ
แล้วก็อยากจะเห็นหน้าคุณอยากจะสวมกอดคุณแต่ว่าเชื่อว่าหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขอหมายเลขโทรศัพท์ไว้
ครับ ครับ
แล้วก็ติดต่อพี่น้องของเราเครือข่ายที่อยู่จังหวัดเลย
มา มาเอาอยู่ด้วยกันนะเอาอยู่ด้วยกัน
ช่วยกรุณาดูแลนะครับนี่คือหน้าที่ของพี่น้องมุสลิม
ของพี่น้องจังหวัดเลยนะครับ
นะครับเอ่อแล้วหลังจากนี้ชื่อพิทักษ์ จะเป็นชื่อที่อาจจะไม่ได้ถูกเรียกในวัน
เปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดีนะ
ครับ
พิพากษา
ครับครับ
นะเพราะว่ามุสลิมก็จะมีชื่อ
ครับ
ที่เป็นภาษาอาหรับมองมองว่ายังครับว่าอยากจะได้ชื่ออะไร
ชอบ
ก็
ครับ
ยังยังยังไม่รู้ครับผม
ยังไม่รู้นะฮะ
ลองลองหาจากอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้ว่า
ชอบ
ชื่อ
อ่า
ชื่อไหน
อะไรที่ชอบนะชื่อชื่อภาษาอาหรับ
ครับ
หรือจะชอบชื่อมุฮัมมัดนะครับแล้วก็
อ่า ครับ
ชื่อของท่านนบี
ชื่อที่ประเสริฐที่สุดนะฮะ
ครับ
คนในโลกนี้เนี่ยชื่อที่คนใช้มากที่สุดคือคำว่าชื่อมุฮัมมัด ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ ครับ
คุณอาจจะใช้ชื่อนั้นก็ได้หรือว่า
เขาเขียนว่า
อาจจะลองดูว่าคุณจะใช้ชื่ออะไร
ช่วยตั้งชื่อให้คุณพิทักษ์ด้วยครับ
ครับ
อ่ะ
ดีไหมครับ
หรือจะให้พวกเราได้กรุณาตั้งชื่อให้เลย
ตั้งชื่อ
ก็กรุณาตั้งชื่อให้เลยก็ได้ผม
ได้ครับผมเสนอคำว่าชื่อ
มาชาอัลลอฮ์ อาจารย์อบูบักรเสนอว่า
มุฮัมมัดนะครับมุฮัมมัดเป็นชื่อของท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่คุณพิทักษ์นะครับ เชื่อมั่นนะครับ
ครับคุณมุฮัมมัดครับ
ชื่อมุฮัมมัด ดีไหม
ตอนนี้คุณชื่อมุฮัมมัด
ชอบไหมครับชื่อ
ครับผม
ชอบไหมครับ
นี้นะ
ชอบไหมฮะ
ครับผมครับผมครับผม
คือชื่อของมหาบุรุษผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮฺอักบัร
ครับผม
ขอเป็นกำลังใจให้คุณพิทักษ์อัลลอฮฺอักบัร
ยินดีต้อนรับคุณมุฮัมมัด
คุณมุฮัมมัดจาก
นามสกุล
ครับทองภูครับผม
ทอง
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 ภู
ภูนะฮะจากจังหวัดเลย
ภูนะครับพี่น้องครับ จังหวัดเลย
อำเภอเมืองนะครับ
อำเภอเมืองครับตำบลกุดป่องครับบ้านเลขที่อะไรคือผมบางทีผมก็อยากได้สื่อจากทางนู้นนะครับผม
อำเภอ ดีมากครับ
โอ้ดี
ได้ครับ
ไป
มากครับ
จะไปเยี่ยมที่บ้านเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เรา
ครับผม
ครับ
จะไปเยี่ยมกัน
คืนนี้
ครับครับผมครับผม
คุณทำให้ค่ำคืนของรอมฎอนคืนนี้มีสีสันเป็นอย่างยิ่ง
อัลลอฮฺอักบัรมีความสุขมาก
หลังจากนี้นะฮะเรื่องราวสำคัญก็คือเราจะต้องติดต่อกันแล้วก็ให้ความรู้กันว่ามุสลิมหน้าที่มุสลิมต้องทำอะไรบ้างนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้
ครับผม
คุณไม่สามารถที่จะเชื่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ได้อีกแล้วนะครับ
อัลลอฮฺอักบัร
ครับผม
มีเรื่องอะไรทุกข์ร้อนใจอะไรคุณปรึกษาอัลลอฮ์อย่างเดียวขอ
ครับเราเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ดุอาอัลลอฮ์อย่างเดียว
ครับ
ห้ามกราบไหว้สิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์อีกแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
หมูห้ามทานแล้วนะครับ
<laughs> ผมผมไม่ทานนานแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ดีมากครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากนี้ผมอาจจะได้ยินเสียงของ
คุณพิทักษ์
ภรรยาและลูกของคุณอีกนะครับคุณมูฮัมมัดครับ
ครับเป็นกำลังใจให้นะครับเป็น
ครับผม
ครับ
กำลังใจให้
ผมกำลังจะบอกว่ายะซากัลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ได้ตอบแทนความดีงามกับคุณนะครับ
ครับเขียนข้างหน้านะครับ
และยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอิสลามมีพี่น้องส่งกำลังใจมาให้คุณเยอะมาก
ขอเป็นกำลังใจให้คุณพิทักษ์หรือคุณมุฮัมมัดด้วย
ที่หน้าจอทีวี นะฮะ
ครับผม
กับทางนำแห่งอัลลอฮ์ครับเขียนอยู่ที่ข้าง
ผม
ครับครับ
หน้า
ผมผมผมดีใจมากครับผมวันนี้ครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์
ครับครับครับขอบคุณครับคุณมูฮัมมัดครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์รับสลามได้ไหมฮะ
ผมครับผม
นะครับ
วะอะลัยกุมสลามครับผม
มาชาอัล
โอ้โห
เยี่ยมมาก
ลอฮ์มาชาอัล
มาชาอัลลอฮ์
เยี่ยมมาก
ลอฮ์อัลลอ
เยี่ยม
ครับผมครับ
ฮ์อักบัร อัลลอฮ์อักบัร
อัลลอฮ์
ผม
เกิดปรากฏการณ์ในรายการของเราเนี่ยนะ
ครับ
ครับนี่นะครับสิ่งที่ดีงาม
อืม พี่น้องครับ
นำมาให้กับพี่น้องของเรานะครับพี่น้องครับ
อืม
ผมดีใจนะครับดีใจ
ตื้นตันใจมาก
ฮะ
มากๆครับ
ผมยังไม่หายขนลุกเลย
อัลลอฮ์
คอลิดอาจารย์วิวัฒน์
คุณมุ
นะฮะ
โอ้โหดีใจมาก
ฮัมมัดนะครับคุณมุฮัมมัด
แล้วอย่างนี้จะไม่ให้รายการเราอยู่ต่อได้ไงเนี่ย
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
นะ ครับ
I sometimes lie awake at night and